ค่ะ อะไรก็ได้ที่หนูคิด เมื่อกี้หนูทายถูกต้องเผงเลย แล้วหนูจับจุดความรักว่าห้าเหรียญแสดงว่าเขาเครียดเรื่องความรักทุกเรื่องความรักถึงแม้เขาจะไม่มีใครก็ตาม เนี่ย ก็ต้องแปลว่าเขาน้อยใจชีวิตของเขาเองก็ได้
อืม
แต่ถ้าพูดเงินเขาก็ต้องเครียดเรื่องเงินด้วย เพราะมันเป็นห้าเหรียญ
เครียดเรื่องเงิน
อืมอายุสี่สิบเอ็ดปี
ค่ะ
ดูวันอาทิตย์
ค่ะ ก็ถ้าดูตามหน้าไพ่อะค่ะอาจารย์ เป็นเป็นผู้หญิงค่อนข้างฐานะดีมั่นคงอะค่ะแล้วก็เป็นคนรอบคอบแต่สิ่งที่จะเจอบ่อยๆก็คือจะเจอปัญหาที่ไม่ค่อยราบรื่นค่ะถ้ามีคู่ครองก็มักจะนำปัญหาเรื่องการเงินมาให้แล้วก็นำปัญหามาให้อะค่ะถ้ามีแฟน
อืม
เป็นคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงและคนเป็นคนค่อนข้างปิดกั้นตัวเองอะค่ะแต่โดยรวมก็คือถ้ามีปัญหาเขาก็มักจะแก้ไขได้
อืม
ค่ะหนูดูประมาณนี้
นั่นก็คือมุมมองของหนูก็ถูกต้องอีกนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นคนเรามองไพ่ไม่เหมือนกันหรอก รับรองไม่มีใครทายเหมือนกันหรอก แต่ทุกคนทายถูกต้องหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราสื่อออกไปเนี่ย ขณะที่เราสื่อกับคนที่มาดูดวงกับเราเนี่ย มันจะคนละแบบนะ สมมติว่า
เอ่อมองว่าจริงๆช่วงเนี้ยเจ้าชะตาไม่ได้เป็นคนขยันนะคะเท่าที่มองเพราะว่าถ้วยเนี่ยถ้วยแล้วก็ไปบวกกับเอ่อราชินีพระจันทร์เนี่ยถ้าเกี่ยวกับการงานเนี่ยสถานการณ์มันจะนิ่งๆอ่าแล้วก็บวกกับเอ่ออายุเขาอะค่ะเป็นเป็นเอ่ออัศวินถ้วยเนี่ยอัศวินถ้วยไม่ได้เป็นคนขยันนะคะเป็นคนเนิบๆนิ่งๆเป็นคนแบบเรื่อยๆถ้าเป็นการงานก็การงานเรื่อยๆไม่มีอะไรคืบหน้า
อ่า
แต่เจ้าชะตาใจเขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับเอ่อภาระของเขาที่เขาจะต้องเจออยู่อะค่ะปัญหาของเขาเนี่ยอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าเอ่อเจ้าชะตาอาจจะรู้สึกขี้เกียจอ่ารู้สึกแบบไม่ไม่ได้เป็นคนที่ขวนขวายอะไรมากนักอะค่ะหมายถึงเกี่ยวกับการงานการเงินก็ไม่หนูมองว่าไม่มั่นคงอะค่ะอาจารย์เพราะว่าตำแหน่งปัญหาการเงินอะมีรายได้เข้ามาก็จริงแต่ยังไม่ถึงแบบขั้นร่ำรวยเพราะว่าเป็นช่วงเนี้ยเป็นอาจจะเป็นช่วงที่เขาไม่ค่อยขยันด้วยอืมแต่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะคือเขาในใจแหละเขาคิดอะว่าจะเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนแปลงแล้วก็มันจะมีเอ่อโอกาสงานเข้ามาเนี่ยมีคนมาหยิบยื่นงานให้เขาเนี่ยในอนาคตแต่ว่าตอนเนี้ยค่ะเท่าที่ดูการงานการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ อ่า โอเค มันก็ถูกสไตล์ของหนู เพราะหนูก็วิเคราะห์ในมุมมองของหนูแบบนั้น ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าแต่ละคนน่ะ
อืม
จะมองไพ่การพยากรณ์ไพ่ไม่เหมือนกันเลย พวกเอา เอารูปแบบของคนอื่นแล้วมาประยุกต์เป็นสไตล์เรา เราถึงจะเกิดได้ มันต้องเป็นตัวเราเท่านั้นนะคะ อย่างเมื่อกี้แน่นอนพวกหนูสามคนคนละบุคลิก คนละแนวความคิด แต่สามารถเอาความคิดของคนนั้นคนนี้ของอาจารย์ด้วยไปประยุกต์ของตัวเองนั่นแหละดีที่สุด ถ้ามุมของอาจารย์อย่างเงี้ยนะคะถ้าสมมติว่าทายพื้นดวงปุ๊บอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์ไม่ค่อยทายพื้นดวง ถ้าทายพื้นดวงมันต้องเปิดไพ่สามรอบอ่าพื้นดวงก็พื้นดวงจริงๆเลยแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนั่นก็คือการทายไพ่แบบที่ถูกต้องจริงๆต้องเป็นอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้ คนดูมันก็ไม่เสียเวลาที่จะมาฟังหรอกเขารำคาญด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราอย่าไปทายพื้นดวงเยอะทายนิดหน่อยก็พออย่างเปิดมาเอา ตัวตนเขาเป็นราชินีถ้วยก็พูดหน่อยก็ได้ แล้วก็เอาห้าเหรียญกับห้าดาบมาประกบแล้วก็เอาชาลีออดเพราะสี่ใบมันจะเป็นตัวตนเขาจริงๆอ่าพอเขาเป็นราชินีถ้วยแล้วก็เออคุณน่ะเป็นคนจิตใจดี คนเนี่ยจะชอบฟังความดีของตัวเองก่อนยอเขาก่อนก็ได้ค่ะเทคนิค บอกเลยว่าเออคุณเป็นคนจิตใจดีนะเป็นคนธาตุน้ำอย่างเงี้ยพลังงานธาตุน้ำจะคนอ่อนโยน ปกติชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนจิตใจดีแต่บางครั้งอ่าทำไมต้องแต่บางครั้งเอาห้าดาบมาพูดบางครั้งถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยคุณก็สู้นะไม่ใช่จะยอมจนหงอคนแบบไม่สู้ไม่ใช่ห้าดาบพูดแล้วก็ไพ่ชาลีออดด้วยแล้วก็มาพูดว่าบทที่คุณจะเข้มแข็งแข็งแกร่งอ่ะคุณก็แข็งเป็นโดยเฉพาะในเรื่องงานคุณมีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ ชอบแสดงออกนะคะอะไรที่มีปัญหาเอาห้าเหรียญเข้ามาขยายคือปัญหาใช่ไหม ถ้ามีปัญหาเนี่ยไพ่ อัศวินไม้คุณก็พยายามที่จะแก้ปัญหาแล้ว ทำให้มันเกิดความสำเร็จได้เนี่ยปัญหาเอาเอามาพูดได้ก็คือถ้าจะโยงแปดดาบห้าเหรียญ ราชินีพระจันทร์ก็เป็นปัญหาได้เวลาเจอปัญหาอะไรอ่ะคุณไม่ได้เป็นคนยอมแพ้หรอกคุณจะต้องพยายามพิสูจน์พิสูจน์ตัวคุณเองให้คนเนี่ยยอมรับคุณได้ก็คือไพ่ตำแหน่งสรุปก็เอามาพูดได้อัศวินถ้วยสามเหรียญหนึ่งดาบ คุณก็ประกาศความสำเร็จโดยการแก้ปัญหาแล้วไม่ยอมหนีปัญหา อันนี้อันหนึ่งที่เราจะพูดถ้าจะพูดพื้นดวงเขาก็เป็นและเขาก็อาจจะเป็นคนที่ ไพ่ราชินีพระจันทร์เป็นคนมีเซนส์หรือเป็นคนที่ มีลางสังหรณ์หรือชอบคิดอะไรที่มัน มองต่างมุมกับคนอื่นก็ได้เพราะว่าไพ่ ราชินีพระจันทร์เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ เสาสองต้นนะเขาเป็นคนที่คิดแปลกแหวกแนวก็ได้ด้วยและเป็นคนที่คิดแล้วมีตรรกะของตัวเองหนูก็เอามาพูดได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่จริงอาจารย์ก็ไม่ค่อยอยากทายพื้นดวงไงนะเราทายนิดเดียวแค่นั้นก็พอได้ก็ก็ก็พอประมาณนี้ได้ทีนี้เราจะทายปัจจุบันเลยพอปัจจุบันปุ๊บอาจารย์บอกแล้วว่าหนึ่ง ดูตำแหน่งอายุ สมมุติว่าตำแหน่งอายุเออเมื่อกี้เราบอกสี่สิบเอ็ดใช่ไหมเป็นอัศวินถ้วยแล้วก็มองเฮ้ยตำแหน่งอายุนี่เป็นอัศวินถ้วย อืมมันเป็นไพ่บุคคลนะอัศวินมันน่าจะพูดผู้ชายได้ พูด คนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นสิ่งดีๆเข้ามาเพราะมันขยายด้วยสามเหรียญกับหนึ่งดาบแสดงว่ามีคนนำโอกาสมาให้เขาก็ได้เนาะอ่ะเราเราคิดมุมนี้ไว้ในใจปุ๊บอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วตำแหน่งปัญหาคืออะไร เอ้ยราชินีพระจันทร์เป็นตำแหน่งปัญหา มันคืออะไรวะไพ่ใบนี้เราก็ต้องมาคิดอ๋อไพ่ใบนี้คือการรอคอย อ่าคือความอึดอัดการรอคอยมันอยู่ตำแหน่งปัญหา แสดงว่าเขาเจอปัญหาอยู่ เขายังแก้ไม่ได้ ห้า ดาบกับห้าเหรียญน่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งส่วนมากห้าดาบมันจะเป็นไพ่ทะเลาะแล้วเข้ามากระทบเขาด้วยแสดงจะต้องมีการทะเลาะอาจจะในเรื่องของงานเพราะฉะนั้น Chariot กับห้าดาบมันชัดเจนเลยว่ามีการทะเลาะ Chariot เนี่ยมันจะเป็นตัวสฟิงค์สองตัวนะคะมันคือความคิดเห็นที่แตกต่างแล้ว อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอ่าทะเลาะเบาะแว้งหรือแม้กระทั่ง อาจจะมีเรื่องปัญหาของ ราชินีพระจันทร์อยู่ตำแหน่งปัญหาเอกสารเนี่ยมันคือข้อมูลหมายเลขสองเอกสารข้อมูลตัวเลขหรือเขาอาจจะทำงานผิดพลาดอะไรบางอย่างไหมเจ้าชะตาคนนี้ แล้วก็พยายามที่จะปกปิดงุบงิบข้อมูลหรือปัญหานั้นไว้กับตัวเองไม่อยากให้ปัญหานี้ถูกเปิดออกมาจนกว่าตัวเองจะแก้ไขได้ ก็พูดได้นะคะว่าตัวเจ้าชะตาเองอาจจะทำงานผิดพลาดอะไรสักอย่างเป็นข้อมูลลับแล้วอยาก อยากจะเก็บไว้ไม่อยากที่จะเปิดข้อมูลนี้ให้กับใคร อ่าเก็บไว้คือไพ่ไปไหนก็คือไพ่ราชินีพระจันทร์นี่แหละทำงานผิดพลาดคืออะไรห้าเหรียญ รู้สึกไม่เขาเรียกว่า รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกกดดันรู้สึกเนี่ย เข้าไปชิงตำแหน่งใจแปดดาบรู้สึกแบบโอ๊ยทำไงวะเรื่องจะถูกเปิดหรือเปล่า อะไรอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะแต่เราไม่รู้จริงไม่จริงต้องไปถามลูกค้าถูกไหม แต่แค่อาจารย์ให้แนวทางเฉยๆเราแปลไปอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าเออตำแหน่งปัญหานะถ้าถ่ายการงานน่าจะแบบนี้ แล้วทีนี้เธอก็ยังคิดที่จะ ถ้าแก้ปัญหาได้แล้ว หรือปัญหานี้มันคลี่คลายออกไปเธอน่าจะอยากที่จะเปลี่ยนแปลง อัศวินเนี่ยรูปม้าปุ๊บนะคะม้าเรือนะอย่างหกดาบเป็นรูปเรือเนาะ หรือสามไม้เนี่ยก็มีคนมองเรืออยู่ในน้ำ เอ้ยไม่ใช่สิ เออเออใช่สามไม้มีเรือลอย ลอยลำอยู่ในน้ำนั่นนั่นแปลว่าอยากย้ายอยากเปลี่ยนอยากมูฟละเพราะฉะนั้นในเมื่อไพ่อายุอยู่ไพ่ใบนี้ อัศวินถ้วยม้ามันยกขาหน้าแล้วแปลว่าอยากไปละอยากเปลี่ยนแปลงนะคะอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานถ้าเธอแก้ปัญหาได้ อาจจะเป็นปัญหาที่อาจารย์พูดก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้ นะคะคนที่ตอบได้ก็คือคนที่มาดูดวงกับเราถ้าไม่ใช่ในเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาความน้อยใจในเรื่องการทำงานน้อยใจคือไพ่ใบไหนห้าเหรียญนี่แหละค่ะเป็นความน้อยใจมากเลยไพ่ใบนี้ เสียใจน้อยใจโอ้ยกูทำเต็มที่แล้วไฟเต็มที่แล้วนะกับงานเนี่ยชาลีออดกับห้าดาบเนี่ยเออ ทำเต็มที่ทำไมทำไมยังไม่ผู้ใหญ่ยังไม่เห็นความสำคัญโน่นนี่นั่นเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงาน อยากย้ายอยากเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหมคะอัศวินถ้วยกับอัศวินไม้เพราะฉะนั้นเธอจึงคิดอยากจะเปลี่ยนงานก็ได้นี่ก็ปัญหาหนึ่ง และในช่วงที่เธอจะเปลี่ยนงานได้จริงๆถ้าตำแหน่งเดือนที่เปิดได้ก็คือตำแหน่งปลายปีถึงต้นปีหน้าเพราะตอนนี้เดือนมิถุนาอยู่หนึ่งดาบแต่พอเป็นกรกฎาสิงหามันอยู่ราชินีพระจันทร์แสดงว่าเธอยังไม่ไป นะเพราะฉะนั้นถ้าเธอจะย้ายงานจริงๆเธอก็ต้องไปปลายปีถึงต้นปีหน้าก็คือธันวามกรากุมภาเนี่ยเธอได้งานแน่นอน เปลี่ยนงานได้อย่างแน่นอนแต่ณตอนนี้หนึ่ง ปัญหายังแก้ไม่ได้เลยเธอต้องแก้ปัญหาตรงที่เธอทำผิดพลาดก่อน นะคะเธอต้องเคลียร์ปัญหาที่อยู่ในความรับผิดชอบของเธอก่อน เธอถึงจะไปได้หรือ เธอมีสัญญากับบริษัทสัญญาคืออะไร ไพ่สัญญานะคะก็คือสองใบนี้ ก็คือราชินีพระจันทร์กับแปดดาบมันเป็นข้อผูกมัด ที่สัญญากับบริษัทว่าเฮ้ยต้องทำครบหนึ่งปีต้องทำทำครบสามเดือนหกเดือนก็ว่าไปมันเป็นข้อตกลงกับบริษัทแล้ว เธอยังไปไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการที่จะย้ายรวดเร็วไม่ได้เพราะมันติดเงื่อนไข เชือกที่มันมัดอยู่เนี่ยมันคือพันธสัญญาเอกสารคือพันธสัญญาเพราะฉะนั้นในเรื่องงานเธอจึงไปตามอำเภอใจที่อยากจะไปออกได้วันนี้กูออกแล้วก็คือห้าดาบหุนหันพันแล่นแต่มันทำได้ไหมทำไม่ได้แต่ถ้าทำได้ห้าดาบไปอยู่ข้างบนกูก็ไม่กลัวหน้าอินหน้าผมแล้วกูไม่กลัวอะไรนั่นกูไปเลยอ่านั่นแปลว่าไปเลยแต่เงี้ยมันไปไม่ได้อย่างน้อยเธอก็เป็นราชินีถ้วยที่ยังมีความอ่อนไหวอ่อนโยนที่ยังมีความแคร์คนอื่นอยู่ด้วยเหมือนกันต่อให้บางครั้งเธอจะหุนหันพลันแล่นหรืออะไรบ้าง แต่ด้วยจิตสำนึก ลึกๆเธอเป็นคนอ่อนนะไม่ได้แข็งจริง เนี่ย ตัวเธอก็จะเป็นอย่างนี้ในเรื่องงานแต่อาจารย์มองว่าเธอจะแก้ปัญหาได้โอเค อันนี้เข้าใจไหมอ่าไม่เข้าใจถามก่อนแล้วค่อยพูดปัญหาอื่นนี่ เรายังแปลเป็นในเรื่องของความรักได้ด้วยเมื่อกี้ปุ๊บเราเห็นไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยคนสองคนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักและความรักเนี่ยมันแปลได้หลายรูปแบบอ่ะแม่ลูกก็ได้ ในครอบครัว ระหว่างแม่ลูกก็ได้ความขัดแย้งพี่สาวกับน้องสาวก็ได้ นี่คือการมองให้กว้างมองให้กว้าง ความรักมันไม่จำเป็นต้องเฮ้ยความรักระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอ่าความรักในเชิงชู้สาวแต่มันเป็นความ รักในเชิงผูกพันญาติพี่น้องครอบครัวพ่อแม่ก็ได้เพราะฉะนั้นมองจริงเนี่ยหนึ่งเอาทีละประเด็นถ้าเป็นตำแหน่งความรัก ไพ่ตำแหน่งหมายเลขสี่เนี่ยส่วนมากจะเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วเราก็มองเออไพ่อดีตคนนี้น่าจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรัก มักจะเจอรักซ้อนรักสามเศร้า เอ่อเขาไม่ซ้อนเราเราก็ไปซ้อนเขาเพราะราชินีพระจันทร์มันอยู่ตำแหน่งปัญหารักซ้อน เธอมักจะเจอรักซ้อนเธอมักจะเจอความผิดหวังมาตลอดก็ได้ ถ้าในอดีตนะ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราทายปัจจุบันล่ะ ถ้าทายปัจจุบันนะตอนเนี้ยอายุเขาอยู่อัศวินถ้วยแสดงว่าต้องมีคนเข้ามาคุยกับเขา เพราะไพ่สามเหรียญคือการพูดการเจรจา หมายเลขสองหมายเลขสามคือการคุยการสื่อสาร การคอนแทคค่ะ แล้วหนึ่งดาบเนี่ยมันถ้าเธอมีคุยกับใครถ้าเธอต้องการความสำเร็จถ้าเธอพยายามที่จะเข้าหา เธอสามารถเอาชนะได้นะเธอสามารถที่จะพัฒนาความรักกับคนนี้ได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าว่าไม่ได้แต่พอมาโยงปัญหาปุ๊บอ้าวผู้ชายคนนี้โสดจริงเหรอวะเนี่ย เพราะมันเป็นราชินีพระจันทร์อยู่ตำแหน่งปัญหาก็ต้องมองว่าไอ้ห้าดาบกับ สี่เหรียญผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายคนนี้ น่าจะทะเลาะกันน่าจะเหมือนเลิกกันแต่อาจจะเลิกกันไม่ขาดผูกพันอยู่ ไพ่แปดดาบกับ ห้าเหรียญต้องเอามาใส่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้โอกาสผู้ชายคนนี้โดยการเรียนรู้คุยไปก่อนได้ไหมได้ก็บอกเขาแบบนี้ นี่คือถ้าเป็นความรักในเชิงชู้สาวต้องมีคนมาคุยกับเธอแน่นอน ถ้ามองไปอัศวินด้วยอาจจะเป็นคนที่หนึ่งไม่ได้แก่มากอายุพอๆกันอ่อนกว่ากันไม่เกินสามปีแก่กว่ากันไม่เกินห้าปีเพราะถ้าเป็นคนแก่จริงมันต้องเป็นไพ่พระสังฆราช The Hermit หรือ The Emperor อ่ะอย่างเงี้ยแปลว่าคนแก่กว่าเยอะหรือเด็กมันก็ต้องเป็นไพ่เพจไพ่หกถ้วยอย่างเงี้ยเป็นเด็กแต่นี่มันเป็นอัศวินอ่านะคะคนนี้ก็น่าจะมีหน้าที่การงานดีแหละที่เข้ามาคุยดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้นรวยมากแต่ก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยอืมนะคะโอเคนั่นคือเชิงชู้สาวทีนี้ถ้าเราพูดประเด็นในครอบครัวล่ะเฮ้ยระวังมีปัญหากับแม่นะแม่เขาอาจจะรักเป็นห่วงเราจู้จี้จุกจิกกับเราก็ได้นะ เออเราอย่าไปน้อยใจเขานะอ่ะเราพูดไปอย่างนี้ก็ได้นี่คือความรักในครอบครัวหรือมองลึกไปอีกนะคะเขามีปัญหาในเรื่องทรัพย์สินบ้านอะไรที่จะแบ่งแยกกันไหมมมรดกไหมก็พูดไปได้ จริงๆถ้าไปควบอันนี้มันจะเป็นตำแหน่งพันธุแปดดาบแต่แปดดาบมันจะเป็นเรื่องเงื่อนไขในเรื่องของคดีความฟ้องร้องกฎหมาย พันธสัญญาข้อผูกมัด นะถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวน่าจะเป็นญาติพี่น้องไม่ไม่ค่อยจะลงรอยกันคิดมองต่างมุมหรือมีเรื่องของผลประโยชน์ที่จะต้องพูดคุยกันแต่ไม่ถึงขั้นแตกหัก นี่คือมุมมองไปอีกอันหนึ่งที่จะพูดได้ถ้าเราจะขยาย ความออกไปกว้างๆนะคะถ้าเป็นการเงินเนี่ยเธอต้องเครียดแหละการเงิน ห้าเหรียญ เครียดในเรื่องเงินเธออาจจะมีหนี้สินก็ได้หนี้สินคือไพ่ไปไหนราชินีพระจันทร์กับแปดดาบ เธอต้องการชำระหนี้สินต้องการเป็นอิสระ ก็ได้ด้วยนะ หรือบางคนอาจจะมองเฮ้ยเธอต้องการขายทรัพย์สินบางอย่างเพื่อไปซื้อบ้านหลังใหม่ไหม สามเหรียญอยู่ข้างบนขยายไพ่อายุก็พูดได้อีก เห็นไหมว่าอาจารย์อยากให้รู้ว่าไพ่มันพูดได้เยอะมาก อยู่ที่ว่าเราจะโยงไปเรื่องอะไร ไม่ผิดไม่มีใครผิดเลย มันพูดได้เยอะ อ่ามันก็จะพูดประมาณนี้อ่ะทีนี้ใครสงสัยอะไรถามมาทีนี้อ่ะ
ถ้าเป็นตำแหน่งญาติผู้ใหญ่นี่คือ ถ้า เป็นตำแหน่งญาติผู้ใหญ่นี่คือแบบนี้นี่เป็นยังไงอะคะอาจารย์
ถ้าตำแหน่งญาติผู้ใหญ่จริงๆอ่ะสี่ใบอ่ะมันพูดได้ตำแหน่งญาติผู้ใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีไพ่แปดดาบอยู่ความในใจเนี่ย มันจะมีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของมรดกเรื่องทรัพย์สิน
อืมขัดแย้งอะไรกัน
อะไรบางอย่างอยู่พอสมควรแต่เขาก็จะตกลงกันได้เพราะมันเป็นไพ่สามเหรียญ
อืม
ขยายอายุเขา ไม่ถึงขั้นอ่ะอย่างนี้แตกหักเลยถ้าห้าดาบขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคุยกันไม่รู้เรื่องละ ทางใครทางมันละ ญาติพี่น้องก็ไม่เอากันละแต่เนี่ยต่อให้เขาทะเลาะกันเขาก็ยังมาพูดคุยแล้วก็ เป็นมิตรภาพต่อกันอยู่ค่ะ
ไอใบใบที่เรามองว่ามันมีเรื่องมรดกอันนี้คืออันไหนอะคะอาจารย์ High Priestess เหรอ
อ่าใบที่เป็นปัญหานะคะก็คือความในใจเป็นแปดดาบ และแปดดาบจริงๆอ่ะมันอยู่ตำแหน่งพันธุถ้าเราไปโยงในเรื่องของ โหราศาสตร์แต่ถ้าเราไม่ไม่โยงเราเอาแค่ Celtic Cross เนี่ยอันเนี้ยนะคะมันคือความในใจส่วนจะเรียกว่ามรดกไหมมันมีเรื่องเงินเห็นไหมคะ เงินเนี่ยไพ่ธาตุดินคือมูลค่าถูกไหมคะ มูลค่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตีเป็นผลประโยชน์ผลประโยชน์มันมีอะไรได้บ้านที่ดิน
ค่ะ
หลักทรัพย์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตีเป็นแม่ก็ได้เพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะมีปัญหากับ ญาติผู้ใหญ่หรือครอบครัวที่บ้านเขาไหม ในเรื่องเนี่ยเห็นไหมการพูดคุยในเรื่องทรัพย์สินมูลค่าอะไรบางอย่างบ้านที่ดินเนี่ยมันจะต้องมีการ พูดหรือเขามีญาติพี่น้องสามคนไหม อย่างเงี้ยที่จะต้องแบ่ง แบ่งส่วนแบ่งหมายเลขสองมันคือต้องแบ่งให้เท่าๆกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะนี้มันอยู่ตำแหน่งปัญหาแปลว่าส่วนแบ่งได้ ก็คือราชินีพระจันทร์เนี่ยตูนฉลาดถามมากเนี่ยถูกต้อง นี่แหละคือหนูต้องมีความคิดว่าเฮ้ยอาจารย์เขาพูดมรดกพูดเนี่ยคือไพ่ใบไหน ถูกต้องเลยหนูต้องเอาไปคิดอย่างนี้แหละแล้วหนูจะได้ได้ความรู้ต่อยอดไปอีก อ่า แล้วมีอะไรอีกที่หนูหนูหนูเห็นว่าควรที่จะวิเคราะห์ ลียาด้วยค่ะลียาเห็นเป็นยังไงลียาก็พูดถูกนะทุกคนพูดถูกอาจารย์บอกแล้วว่าไม่มีใครผิดค่ะ แต่มันอยู่ที่เราต้องเอาความคิดของคนอื่นมาเสริมกับเราเราจะได้เยอะขึ้นแค่นั้นเอง
จะถูกไม่ถูกต้องถามเจ้าของดวง
ใช่ค่ะ แค่ให้รู้จักวิธีคิด วิธีขยายความ
ค่ะ
วิธีคิดวิธีขยายความเวลาเจอไพ่แบบนี้เราจะพูดยังไงยังไงอย่างเงี้ย
อืม
มัน
การเชื่อมโยงไพ่
ใช่ใช่ ว่าเราจะพูดได้ตั้งตั้งหลายเรื่อง เอ่อเราจะพูดอะไรบ้างเราจะพูดไปยังไงบ้างแต่แน่นอนเห็นไพ่ห้าดาบเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของความทะเลาะ ยิ่งมาชาลีออตด้วยนี่อ่าทะเลาะแน่นอนเนี่ยเขาต้องทะเลาะใครมาแล้วเนี่ยเพราะว่าอะไรตำแหน่งที่สองเป็นตำแหน่งปัจจุบันเลยนะ เออ แต่ถ้ายังไม่ทะเลาะก็ต้องระวังละ เพราะฉะนั้นไพ่อย่างเงี้ยนะคะบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ ห้าห้าดาบทะเลาะกับใครแล้วแล้วแล้วมันจบไปแล้วแต่ยัง เขาขัดแย้งกับใครไหมยังน้อยใจห้าเหรียญน่ะ เอออยากจะเคลียร์ยังจุดที่มันเป็นปมอยู่หรือเปล่าเขาว่ายังไงอ่ะเออน้องตูนเป็นคนไปดูมานี่ เขาเป็นอะไรล่ะปัญหาเขาตูน
เขาเขาเขาทำทำงานออฟฟิศอะค่ะเพราะว่าหลักๆก็คือเขามีปัญหาแบบเหมือนมีปัญหาเรื่องแบบในแบบงานนะคะจริงแหละ เนี้ยค่ะ ก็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 ทำนายไปว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีแบบว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาได้เปลี่ยนแปลงอะไร
อืมถูกต้องเขาน่าจะทะเลาะกับใครในเพื่อนร่วมงานใช่ไหมฮะ
เขาก็มีเขาเขานี้เขานี้เนี่ยไอ้ไอ้เรื่องมรดกเมื่อกี้ที่ถามอาจารย์เพราะว่าคือเหมือนเขาเหมือนคุณคุณพ่อเขาเพิ่งเสียค่ะแล้วมันก็จะมีเรื่องแบบมรดกอะไรเงี้ยที่ต้องจัดการจริง
อืม
ๆอืมกำลังกำกำกำลังแบบเหมือนต้องแบบ process เรื่องเรื่องแบบ ทรัพย์สินของพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านี่ไงสามเหรียญเป็นมูลค่านั่นแหละมูลค่าทรัพย์สินแล้วก็เรื่องแปดดาบนี่แหละมันคือพันธสัญญาข้อผูกมัดเรื่องทรัพย์สินมรดก ราชินีพระจันทร์ที่จะต้องมีการแบ่งไม่รู้เขามีสามคนไหมคะ
เขามีแค่พี่พี่สาวอีกคนนึงค่ะแล้วแล้วก็แม่แค่นั้นนะ
ตัวเขาแม่แล้วก็พี่สาวตกลงสามคนถูกไหมคะ ที่ส่วนแบ่ง
ใช่ใช่
เนี่ยเอาหมายเลขสามไปพูดเมื่อกี้มันต้องมีส่วนแบ่งสาม อืม
แต่แต่เรื่องคู่อย่างอย่างที่บอกว่าเหมือนเขาก็บอกว่าไม่มีไม่แบบเออไม่ตอนนี้แบบไม่ไม่มีแบบคุยหรืออะไรยังไงประมาณนี้แต่ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าหรือเขาอาจจะไม่รู้ว่ามีคนเข้ามาหรือเปล่า
เขาอาจจะไม่ได้บอกเราอืม มีคุยแต่ว่ามันยังไม่ได้พัฒนามาก เพราะว่ามันเป็นแค่สามเหรียญกับหนึ่งดาบ ถ้าเขาถ้าเขาอยากพัฒนาเขาอ่ะจะต้องพยายามที่จะเหมือนหาเรื่องคุยกับผู้ชายมากกว่านี้